ในเดือนมีนาคม 2565 ค่ะ การทำนายดวงจะแบ่งออกเป็น 3 สำรับนะคะ สำรับแรกทำนายจากราศีด้วยไพ่ทาโร่ 12 ด้านในดวงชะตาของชาวราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะคะ และชาวลัคนาราศีธนูด้วยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ สำรับที่ 2 เป็นการทำนายดวงด้วยไพ่ พรหมยานนะคะ และสำรับที่ 3 เป็นการทำนายด้วยไพ่ออราเคิลค่ะ ใช้ 3 สำรับด้วยกันในการทำนายดวงนะคะ แบบละเอียดละเอียดกันเลยค่ะ ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ จะได้รู้ว่าแนวทางวิถีชีวิตนะคะคำทำนายของชาวราศีธนูและลัคนาธนูในเดือน มีนาคม 2565 จะเป็นอย่างไรบ้างดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางค่ะ ในการที่จะวางแผนในการที่จะตัดสินใจ ในการที่จะป้องกันแก้ไขนะคะ เรื่องต่างๆที่อาจจะมากระทบในดวงชะตานะคะเพื่อเป็นการที่จะป้องกันไว้ก่อนนะคะ จะได้ไม่เกิดอะไรที่มันรุนแรงจนเกินไปค่ะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ส่งพลังงานมายังดวงชะตาของชาวราศีธนู ลัคนาธนูค่ะทำนายดวงในเดือนมีนาคม 2565 จากราศี 12 ด้าน ในดวงชะตาของชาวธนู ลัคนา กระดุมพระ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อริ ปัตตานิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ วินาศ ชาวธนูคะ ลัคนาตัวตนชาวธนูได้ไพ่6ถ้วยนะคะ 6ถ้วยคือความสุขค่ะนะคะ ในเดือนมกราคมนี้จะได้พบกับความสุข ได้พบกับความโรแมนติก ได้พบกับความ สนุกสนาน จะมีเรื่องดีๆเข้ามาทำให้อิ่มเอมหัวใจนะคะ อาจจะเป็นความรักครอบครัวที่พบกับความสุขสมหวัง การคืนดี การเฉลิมฉลอง สิ่งดีๆที่จะเข้ามาทำให้ มีความสุข การเงิน ได้ไพ่ King of Pentacles นะคะ การเงินจะดีมากๆเลยค่ะ ชาวธนูในเดือนมีนาคมจะร่ำรวย มีเงินมีทองเข้ามา มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ การเงินจะเป็นประเภทที่หลั่งไหลเข้ามามีโชคทางด้านการเงินนะคะ จะหยิบจับอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทอง จะทำมาค้าขึ้น มีลูกค้าเยอะนะคะ ได้รับผลกำไรดี ได้รับการตอบแทนผลตอบแทนนะคะ ผลประโยชน์ผลกำไร เงินตอบแทน มรดกนะคะ เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาได้ง่ายขึ้น หาเงินง่าย หาเงินคล่องนะคะ เงินมีให้ใช้ให้จ่ายอย่างสบายๆเลย เพื่อนฝูงนะคะ เพื่อนฝูงเป็นอะไรที่สวนเสเฮฮานะคะ ออกงานได้สังสรรค์ได้พบปะ แต่ว่าจะพึ่งพาจริงๆเนี่ยไม่ค่อยได้ เป็นประเภทเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว เพื่อนสังสรรค์เฮฮามากกว่าค่ะ ญาติพี่น้อง ระวังจะมีความขัดแย้งกับญาติพี่น้องนะคะ ถ้าทำธุรกิจร่วมกันอาจจะ มีความขัดแย้งกัน ขัดคอกัน ความคิดเห็นไม่ลงรอยกันนะคะ ความคิดเห็นแตกแยก หรืออาจจะมีคู่แข่งขันเป็นญาติพี่น้อง เป็นคนใกล้ชิด เป็นคนสนิทก็ได้นะคะ บุตรบริวาร เป็นคนเก่ง เป็นคนเฉลียวฉลาด ตั้งใจเรียน หรือตั้งใจทำงาน มีอำนาจวาสนา แต่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือว่ามีความห่างเหิน ไม่ค่อยมีเวลา ได้คุยกัน ได้มีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ ให้ระมัดระวังว่าดวงชะตาจะมีเคราะห์เกิดอุบัติเหตุ หรือว่ามีปัญหาเข้ามา ให้ต้องทุกข์กายทุกข์ใจนะคะ ระวังปัญหาในเรื่องของการฟ้องร้อง หรือว่าอุปสรรคความขัดแย้งต่างๆ ต้องทุกข์ระทม เจอกับความอึดอัดใจ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะ คู่ครองหุ้นส่วนนะคะ ได้ไพ่ Eight of Wands จะพบกับโอกาสดีๆค่ะ คู่ครองถ้าใครตกงานอยู่คู่ครองอาจจะได้งานใหม่ หรือว่าได้กำลังไปสอบสัมภาษณ์ หรือว่าคู่ครองได้โอกาสดีๆนะคะ ได้มีสิ่งดีๆเข้ามา โอกาสทางด้านหน้าที่การงานการเรียน หรือจะเป็นในเรื่องของธุรกิจต่างๆนะคะ ได้พบกับโอกาสหรือว่าคุณเองนะคะ คุณอกหักมานะคะ คุณแยกจากกันกับคู่ครองคนรักคุณได้มีโอกาสกลับเข้ามา มีการงอนง้อกัน การขอโอกาสกันนะคะ ก็ถือได้ว่าได้มีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของครอบครัวนะคะ ระวังจะเกิดอุบัติเหตุกับคนในครอบครัว หรือว่าจะเป็นลักษณะของโรคภัยไข้เจ็บเคราะห์ที่เข้ามาในเรื่องของครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ คนในบ้านมี ได้รับอันตรายโรคภัยไข้เจ็บต่างๆหรือว่าอุบัติเหตุหรือว่ามีความทุกข์เข้ามานะคะให้คนในบ้านต้องได้รับความทุกข์กายทุกข์ใจนะคะต้องระมัดระวังต้องดูแลครอบครัวให้ดีนะคะดูแลรักษานะคะ take care คอยสังเกตนะคะครอบครัวให้ดีเพราะว่ามีเกณฑ์ว่าจะมีทุกข์เข้ามาเยือนคนในครอบครัวค่ะ ความสุขความสำเร็จนะคะมาจาก ความพยายามความตั้งใจไม่ว่าคุณจะอยากจะพบกับความสำเร็จในด้านใดขอให้ตั้งใจโฟกัสและทำอย่างเต็มที่ค่ะทุ่มเทแรงกายแรงใจความขยันหมั่นเพียรลงไปนะคะเอาใจใส่แล้วคุณจะพบกับความสุขความสำเร็จอย่างแน่นอนด้วยความเพียรพยายาม การงานค่ะการงานต้องระมัดระวังว่า มีความคาดหวังมากจนเกินไปหรือว่าเพ้อฝันนะคะว่าจะได้รับผลประโยชน์ผลสำเร็จการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความเพ้อฝันในเรื่องของธุรกิจการงานมากจนเกินไปบางทีอาจจะมัวแต่คิดมัวแต่เพ้อมัวแต่ฝันไม่ได้ลงมือทำอย่างจริงจังนะคะความฝันเนี่ยเป็นแค่แรงบันดาลใจแต่การที่จะสำเร็จได้หรือไม่นั้นก็อยู่ที่การกระทำลงมือทำอย่างจริงจังและทุ่มเทจึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ลาภผลนะคะจะได้ลาภกับผู้หญิงหรือว่าถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ การต่างประเทศหรือเรื่องของความสวยความงามหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงมีเกณฑ์ว่าจะรุ่งได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์เนืองนองนะคะโชคลาภมีอย่างแน่นอนค่ะบางคนอาจจะได้รับโชคลาภจากคนที่อยู่ห่างไกลคนที่อยู่ต่างประเทศคู่ครองคนรักที่อยู่ห่างไกลอยู่ต่างประเทศหรือจะได้รับโชคลาภเป็นของกินอร่อยๆหรือจะได้รับโชคลาภในเรื่องของการได้มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวไปยังต่างประเทศหรือยังสถานที่ที่สวยงามค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะระวังจะเสียเงินเสียทองหรือว่าเคราะห์ที่เข้ามาเยือนใน เกี่ยวกับเรื่องของใหญ่อสังหาริมทรัพย์นะคะระวังใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบ้านติดแบงก์ติดธนาคารอยู่ระวังจะโดนยึดนะคะหรือจะเป็นลักษณะของการที่บ้านหรือที่ดินเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมากระทบนะคะก็ต้องคอยดูแลระมัดระวังนะคะแล้วก็ป้องกันอะไรที่ป้องกันได้เกี่ยวกับเรื่องของความเสียหายความวินาศที่จะเกิดขึ้นกับบ้านที่อยู่อาศัยนะคะที่ดินที่เราเป็นเจ้าของหรือว่ารถก็ตามนะคะก็ต้องระมัดระวังจะเกิดปัญหาขึ้นกับ ของใหญ่ๆประเภทนี้ค่ะ สำหรับต่อไปจะขอไพ่พรหมยานทำนายดวงให้กับชาวธนูค่ะ ในเดือนมีนาคม 2565 ดวงชะตาของชาวธนู ผ่านการทำนายด้วยไพ่พรหมยาน การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางในการวางแผน การใช้ชีวิต การป้องกันในสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วกระทบต่อดวงชะตาในด้านที่ไม่ดีนะคะ ได้ไพ่พระพาย คำทำนายนะคะสำหรับไพ่พระพายหมายถึงสภาวะอารมณ์ที่แปรปรวนค่ะนะคะ ขาดความมั่นใจอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงวิ่งวิ่งเวียงเวียงอารมณ์ไม่แน่ไม่นอนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายจะก่อให้เกิดปัญหานะคะทำให้วุ่นวายใจวิตกกังวล ดังนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ นั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบค่ะนะคะ เป็นการระงับสติอารมณ์นะคะ ใช้ธรรมะช่วย สงบอารมณ์ให้มันนิ่งให้มันสงบเย็นขึ้นนะคะ ในเรื่องของอาชีพการงานนะคะ อาชีพที่จะรุ่งก็คืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะคะ อินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์ การส่งออกต่างๆ พนักงานขายการติดต่อกับต่างประเทศ ธุรกิจที่เกี่ยวกับสื่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ มือถืออินเทอร์เน็ตต่างๆ จะรุ่งนะคะ รายได้จะดีนะคะ ทำมาค้าขึ้นเงินทองไหลมาเทมาธุรกิจรุ่งนะคะ <coughs> ต่อไปค่ะดวงเรื่องการเงินนะคะ การเงินเนี่ยจะมีหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดมือเลยนะคะ แต่ว่าจะสุรุ่ยสุร่ายนะคะ เข้ามือซ้ายออกมือขวาเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ต้องระวังเรื่องของ การเงินด้วย วางแผนให้ดีๆค่ะนะคะ เงินเข้ามือมานะคะ ก็แบ่งออกเป็น3ส่วน เก็บไว้กินไว้ใช้ ไว้ใช้จ่ายในเรื่องที่จำเป็นภาระที่ต้องรับผิดชอบ ผ่อนบ้านผ่อนรถต่างๆนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะ แบ่งไว้เก็บสะสมเงินออม และอีกส่วนหนึ่งก็แบ่งเก็บไว้เพื่อที่ลงทุนด้วย แล้วก็สำหรับเรื่องการลงทุนน่ะ การลงทุนคือความเสี่ยงนะคะ ดังนั้นหาความรู้เยอะๆนะคะ ก่อนที่จะลงทุนอะไรไปเงินที่จะควักออกจากกระเป๋าไปลงทุนนั้น ควรที่จะมีความรู้หาความรู้ก่อนค่ะนะคะ อย่าเพิ่งจ่ายเงิน ถ้าไม่มั่นใจไม่แน่ใจไม่ได้มีความรู้เชี่ยวชาญเนี่ย ไม่มีโค้ชมาสอนนะคะ ก็ควรที่จะหาความรู้ก่อนที่จะลงทุนนะคะ หาเงินให้ได้หลายๆทาง ให้เงินต่อเงินให้เงินหาเงินนะคะ จะทำให้เราเนี่ยร่ำรวยได้ในอนาคตค่ะ ในเรื่องของความรักคู่ครองนะคะ ค่อนข้างที่จะตั้งความหวังไว้กับความรักคู่ครองค่อนข้างสูงนะคะ ดังนั้นมีโอกาสที่จะผิดหวังอกหักได้นะคะ ในเรื่องของคู่ครองคนรักนั้นนะคะ ถ้ามีการโยกย้ายที่อยู่บ่อยๆเนี่ยนะคะ ในเรื่องของคู่ครองความรักจะดีนะ ถ้ามีการแบบเดินทางบ่อยหรือว่าโยกย้ายบ่อย ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย ความรักจะมั่นคงยืนยาวนะคะ แต่ถ้าอยู่ด้วยกันแบบ 24 ชั่วโมง หรือว่า กลับมาบ้านก็เจอกันเนี่ย อาจจะมีเรื่องระหองระแหงทะเลาะกัน อาจจะอยู่กันไม่ค่อยยืดนะคะสำหรับในช่วงเดือน มีนานะคะที่ได้ไพ่พระพายในคำทำนายนี้ค่ะ ในเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของระบบหมุนเวียนเลือดนะคะ อาจจะมีหน้ามืดตาลายวิงเวียนศีรษะนะคะ อยู่บ่อยๆค่ะ ดังนั้นก็ต้องให้ดูแลในเรื่องของความดันโลหิตด้วยนะคะ การพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างเพียงพอ แล้วก็รับประทานอาหารที่ไม่ไปกระตุ้นให้เกิดความดันสูงนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะเข้าสู่การทำนายด้วยไพ่ออราเคิลในเรื่องของความรักค่ะ ขอไพ่ออราเคิลทำนายดวงด้านความรัก ให้กับชาวราศีธนู ลัคนาธนูในเดือนมีนาคม 2565 ค่ะ ได้ไพ่ Express Your Love Go ahead and make the romantic gesture ให้คุณเปิดเผยความรัก แสดงความรู้สึก แสดงความเอาใจใส่ ความรักก็เหมือนต้นไม้ค่ะ ต้องหมั่นคอยดูแลรดน้ำ เอาใจใส่ ดูแล take care นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของจิตใจ การที่ ดูแลกัน take care กัน ดูแลเอาอกเอาใจนะคะ พูดคำพูดที่ดีๆ เสริมกำลังใจ ไม่ใช้คำพูดที่มันหักหาน้ำใจกันนะคะ แล้วก็การกระทำที่คงเส้นคงวานะคะ เหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นเสน่ห์ที่จะผูกพันทำให้ความรักนั้นยืดยาวได้นะคะ รู้จักการให้อภัยใช้คำพูดคำจาที่เป็นปิยวาจานะคะ ก็จะทำให้ความรักของคุณนั้นยั่งยืนนะคะ โรแมนติกมีความสุขค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับชาวราศีธนูที่ยังคงติดตาม Channel 9tarot Payakon by kru.A ค่ะ ใครที่ยังไม่กดติดตามการทำนายนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้เจอกันอีก เพราะว่าไม่มีความบังเอิญเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมากันได้มาเจอกัน ก็เป็นเพราะบุญกรรมสัมพันธ์กันมานะคะ จังหวะช่วงเวลาที่เราได้มาเจอกันโลกเบี่ยงได้มาเจอกันวันนี้ ถ้าไม่ได้กดติดตามกันไว้อาจจะหากันไม่เจอนะคะ เพราะฟีดใหม่ฟีดของคนอื่นก็จะขึ้นมา ก็กดติดตามกันไว้ด้วยค่ะ การอ่านหน้าไพ่ทำนายดวงสื่อพลังงานบวก โดยดิฉันครูA ปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุก Subscriber ผู้ติดตามทุกท่านที่ยังคง support กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันมาค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข happy มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ